เนาะ
ค่ะก็ฝาก Essence นะคะ เพราะเชื่อได้ว่าตอนนี้ทุกคนนะคะ ที่บ้านหลาย ๆ บ้านใช้ Essence อยู่แล้ว ก็อยากให้ใช้ตลอดไปนะคะ นั่นหมายความว่าปีหน้าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ต่อนะคะ
อั้มจ๋าเข้าเรื่องเลยฮะละครที่คุณรอคอยละครแห่งปีเพลิงพระนางตอนนี้ไปถึงไหนแล้วฮะ
เพราะว่าถ่ายได้เยอะแล้วนะคะ แต่ก็คือต้องปราณีตอะเนาะ
เออ
ละครเขาใหญ่จริง ๆอะค่ะ
อืมได้ข่าวว่านี่กำลังจะไปถ่ายทำที่เชียงใหม่
ไปเชียงใหม่
ใช่ค่ะไปต้นเดือนนี้แหละค่ะ
อืม อืมแล้วเวลาไปกี่วันฮะอั้มที่เชียงใหม่
อั้มไปสี่วันแล้วต้องกลับมาทำงาน แล้วก็ไปใหม่ แล้วก็ต้องกลับมาทำงาน แล้วก็ต้องกลับไปใหม่อะไรเงี้ย
โอ้โหบินไปบินกลับเหนื่อยไหม
วันต่อวันอย่างเงี้ยค่ะ มีรอบแรกอยู่สี่วันหน่อย วันอื่นก็อยู่วันกับวันอย่างเงี้ย เพราะมีงาน
มีต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ มีเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมครับพี่อั้ม
ครีมกันแดดอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าต้องถ่ายข้างนอกล้วนๆเลย
<laughs> ทำไมล่ะครับ ครับผม
เยอะค่ะ แต่วันหนึ่งก็ไม่ได้มันแน่นทุกฉากอะนะคะ
อืม
ก็แต่มีทุกวันเลยอะ
ครับแต่ว่าเป็นฉากสำคัญสำคัญใช่ไหมครับพี่อั้มครับที่ไป
สำคัญทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
คือถ้าไม่ถ่ายตอนนี้ก็ จริงๆอยากถ่ายรอปีใหม่เนาะหนาวๆไปเชียงใหม่อะไรเงี้ย
เออ
ครับผมกลัวแดดอย่างเดียวเลยเหรอครับพี่อั้ม
ค่ะ กลัวแดดบทเนี่ยเราทำการบ้านแล้วเรียบร้อย แน่นอนว่าทำการบ้าน แต่แดดเนี่ย ไม่รู้ทำยังไง ต้องใช้ออรัมลงด้วยนะ
เออ
ออรัม
เออครับพอ
ตอนนี้เนื้อหา
ครับ
ละครเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอั้มไหวจะได้ดู
จริงๆถ่ายไปได้เยอะแล้วค่ะ แต่บางตอนก็ยังปิดไม่ได้ เพราะว่าต้องไปถ่าย location ที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องค่อยๆรอดูเนาะ
อืมคือเรา
พอมีภาพออกมาแฟนๆก็รอแบบรอดูเรื่อยๆครับพี่อั้มครับพอภาพมันจะมาออกมาเรื่อยๆเรารู้สึกไงบ้างครับที่แฟนๆยังแบบเราคอยอยู่อย่างมาก
ก็ดีใจแล้วมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเราอยากพยายามมากขึ้นด้วยอะค่ะ อ่านบทศึกษาบททุกอย่างอะ จริงๆเรื่องนี้ทุ่มเทมาก
คนบอกว่าเป็นละครแห่งปีด้วยอะ
ค่ะ
ตัวเราเอง
ขนาดเราเล่นเองเรายังอยากดูเลยอะ
อือหือ
คิดว่าทุกคนคงอยากดูเรื่องนี้นะคะ
ๆแต่ละฉากก็ไม่ง่ายเลยนะครับพี่อั้มครับเห็นแต่ละ
ไม่ง่ายแค่พูดก็ยากแล้ว แค่สื่อสารทางสายตาก็ยากแล้ว ยากทุกอย่างเลยค่ะ แค่การเดินยังยากเลย เพราะเดินยังไงต้องสง่าตลอดเวลา มีอำนาจตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเรื่องนี้ทุ่มเทสุดๆเลยไหมคะสำหรับเรา
จริงๆก็ทุ่มเททุกเรื่องนะคะ แต่เรื่องเนี้ยจะยากมากๆกว่าทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถามเรื่องโดนปลอมไอจีปลอมเฟซบุ๊กใช่ไหมคะที่เฟซบุ๊กที่แบบ
อ๋อนานแล้วใช่ไหมคะสักพักนึงแล้ว ใช่ค่ะ เห็นมีคนแจ้งมาว่าเออมันมีเฟซบุ๊กชื่ออั้ม แต่จริงๆอั้มไม่ได้เล่นนะคะ
ได้ติดต่ออะไรยังไงไปไหมคะตามเรื่อง
อืมก็อั้มก็ลงไอจีของอั้มว่าอันนั้นไม่ใช่ของอั้ม เพราะว่าเขาลงมาแจกโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งอั้มไม่ได้รวยขนาดแจกโทรศัพท์มือถือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้เชิงอะไรมากมาย แต่คนอื่นเขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ของเราอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อค่ะ จริงๆถ้ามันจะกระทบมันก็กระทบหนักมากเลย เพราะว่าไปเรี่ยไรเงินจากคนอื่นมาเพื่อบอกว่าจะไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมว ซึ่งทุกวันนี้ที่อั้มเอ่อใช้จ่ายเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวนี่เป็นเงินส่วนตัวอั้มทั้งนั้นไม่ได้เรี่ยไรจากใครเลยทั้งสิ้นค่ะ
เราได้ดำเนินคดีหรือว่าเอาเรื่องอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ครับอย่างโซเชียลที่พี่อั้มอ่าที่พี่อั้มเล่นอย่างเดียวคือ ไอ จี ถูกต้องไหมครับพี่อั้มครับ
ค่ะ
งั้นแฟนๆก็คือตามได้จากทาง ไอ จี เท่านั้นครับ
ใช่อั้มมี ไอจีของอั้มอย่างเดียวค่ะ
อย่างล่าสุดเห็นมีรูปใน ไอ จี อาบแสงจันทร์เป็นไงครับพี่อั้มครับทริปนั้น
จัน
ค่อนข้างฮือฮากับชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคืองาม
จริงๆอะเพื่อนๆอะเขาก็ ก็พูดกันเล่นๆเนาะเฮ้ยเราไหว้พระแล้วก็ต้องอาบแสงจันทร์กันบ้างอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้จริงจังอะไรนะคะก็คือเหมือนไปเล่นน้ำที่บ้านกันปกติอะค่ะ
เออ อืม
และคนฮือฮากับทูพีซครับพี่อั้มครับ
อืม
จริงๆก็ใส่ทั้ง two piece และ one piece นะคะ
เออ เห็นกระแสตอบรับตอบกลับมาบ้างไหมคะค่อนข้างแบบไม่ค่อยได้เห็นพี่อั้มใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้
อืม ก็ดูบ้างค่ะแต่ก็ไม่ค่อยอยากจะดูเท่าไรมันเขินเหมือนกัน <chuckles> ค่ะ
ครับหลายคนตกใจกับทูพีซอย่างนั้นพี่อั้มลงเองได้ได้ตกใจกับ feedback ที่มันกลับมาไหมครับพี่อั้มครับว่าหลายๆคนแบบพี่อั้ม
ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากเพราะที่ผ่านมาเมื่อก่อนก็ถ่ายแบบเซ็กซี่เยอะนะคะ two piece ก็คงไม่ได้ต่างอะไรจากรูปภาพเมื่อก่อนมากมายเท่าไร
อา แต่เห็นอาจจะนานนานๆอั้มลงครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเลยฮือฮามากเป็นกระแสพอสมควร
ค่ะเก็บไว้นะเก็บไว้นะเก็บไว้ดูนะ
เออ
<chuckles> คงไม่ได้ลงบ่อยค่ะ
อืม จะมีโอกาสได้เห็น
ก็ไม่ได้คืนกำไรอะค่ะไม่ได้อยากจะโชว์ขนาดนั้นนะ
เออ จะมีโอกาสได้เห็นอีกไหมคะสำหรับ
เออเหมือน
ก็มีเรื่อยๆค่ะเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ไปบอกว่าต้องไม่ถ่ายหรือต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าอยู่รวมกับเพื่อนๆก็ถ่ายปกติ
เหมือนว่าช่วงนี้อั้มก็ระมัดระวัง
โอ๊ย ไม่ได้ขึ้นน่ะค่ะหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายที่บ้านโชว์อย่าง
ถ่ายที่บ้านใช่ไม่ต้องเสียเงินซื้อดูในไอจีอั้มนะคะ
เออ
ครับ
สำหรับสำหรับบ้าน
อย่างบ้านตอนนี้
เออสำหรับบ้านตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
บ้านตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย
บ้านก็โอเคค่ะ
อืม
happy ค่ะ
อืม
เห็นว่าดูรายละเอียดเองแทบเกือบทุกอย่างเลยป่ะครับพี่อ้ำ
เหมือนคนประสาทเสียไปแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าดูทุกรายละเอียดเลยแล้วก็จะทำให้ทุกอย่างมันเนี๊ยบมากๆค่ะ
อืม อืม อืม
อืมใส่ detail อะไรยังไงคะที่แบบว่า
หลายคน
ทุกอย่างความเป็นตัวของเรามันแน่นมากในนั้นแล้วอะค่ะ
หลายคนฮือฮาเรื่องมูลค่ามันคาดการณ์ไปถึงร้อยล้านเลยอั้ม
คือ จริงๆตัวบ้านไม่ถึงเนาะแต่เราตกแต่งมันค่อนข้างจะแพงอะเพราะเราเลือกของที่มันเราชอบจริงๆอย่างเงี้ยเป็นความฝันของเราจริงๆยี่ห้อที่เราชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีบานปลายบ้างไหมคะ
ใหญ่
ตั้งงบไว้แล้วเปล่าคะ
บานไปเยอะแล้วค่ะ <chuckles>
งั้นแสดงแสดงว่าเกินร้อยล้านไปแล้ว
โอ๊ยเราไม่พูดราคาได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆส่วนใหญ่มันเป็นสไตล์ไหนอะครับพี่อั้มครับที่พี่อั้มชอบแต่งบ้าน
ก็อย่างที่เห็นเลยอะค่ะนั่นคือสไตล์ของอั้มก็คือถ่ายทอดออกมาอย่างนั้นเลยอะค่ะ
อันนี้คือตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
สบายใจแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าจะมีต่อเติมอะไรอีก
มันก็มีหยุมหยิมอะไรที่มันขัดใจเรามันก็เลี่ยงไม่ได้นะคะ
อา
มันขัดใจเราไปหมดทุกอย่าง
อืม
ตอนนี้ย้ายเข้าไปอยู่ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ย้ายบ้างกลับบ้านเก่าบ้างคือจริงๆแล้วอั้มพ่อแม่ชินกับบ้านเก่ามาก
อืม
อืม แล้วบ้านหลังนี้ใครอยู่อะไรไงคะอยู่คนเดียว
ๆไม่ค่ะพ่อแม่ค่ะ
อืม หลังนี้ก็เพื่อท่านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเคเนาะหยุดเดี๋ยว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 
พี่อั้มขอ ขออนุญาตถาม
เรื่องชุดวันนี้
ห้ามถามเรื่องผู้ชายนะคะ
อากำลังจะถามพอดีเป็นไงบ้างครับ
ทำไมยังไงคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะคะคือบอกกันไปก่อนเลยว่าไม่มีใครเป็นพิเศษค่ะแล้วไม่ต้องถามเรื่องผู้ชายเลยนะ
อา อ
เอ่ออย่างไอ้
คะ
าเอาเรื่องเรื่องหัวใจกันหัวใจหัวใจ
คุณปุ๊กอย่างเงี้ยค่ะที่มีข่าวออกมา
บอกแล้วว่าห้ามถามเรื่องผู้ชายนะ
หัวใจโสดไหมตอนนี้โสดไหมโสดไหม
โสดแน่นอนค่ะ
อา
เอ่ออยากอยากศึกษาใครไหม
ไม่มีใครเป็นพิเศษเลยจริงๆค่ะ
อ่า
ชีวิตโสด happy ไงบ้าง
อยากศึกษาใครไหมคะตอนนี้คือข่าวที่มีออกมาอย่างคุณปุ๊ก
ยังเลยค่ะ ยังจริงๆเลยยังจริงๆเลยค่ะ
เราปิดหัวใจหรือยังไง
นิวคะช่วยอั้มด้วย
อ๋อ
ใครช่วยอั้มได้บ้างคะ
ก็โสดชีวิตดีใช่ไหมครับพี่อ้ำ
โสดก็ดีค่ะก็เรื่อยๆค่ะคืออะไรจะใช่ก็ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่มีคุยกับใครเป็นพิเศษเลยจริงๆ
เออ
อื
เหมือนเราก็ออกมาชี้แจงในไอจีแล้วเนาะ
อืมไม่มีอะไรค่ะ
อันนี้คือว่าเราปิดหัวใจตัวเองหรือคะ
ไม่ได้ปิดค่ะ แล้วก็ไม่ได้เปิดค่ะ
อืม
อืม
ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอย่างนั้นเลยฮะอั้มกับไลฟ์สไตล์
ก็เราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้ก็งานเยอะเนาะ
อ่า
มีผู้ชายเข้ามาจีบบ้างไหมคะ
ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะตอนนี้จริงๆค่ะ
แอบเหงาบ้างไหมเอ่ย
เลยความเหงามานานมากแล้วค่ะ
เลิศ
ก็เล่นละครหลายเรื่องที่อุ้มเด็กแล้วนะคะ ก็อุ้ยเราเล่นละครหลายเรื่องที่อุ้มเด็กทารกเราอุ้มเป็นเลยค่ะชอบค่ะน่ารัก
อ่า
ไม่ใช่
นะคะ โอเคแล้วเนาะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
จ้าขอบคุณจ้า